บางคนก็ยังสงสัยนะครับ ว่า อ้าวแพทริออตเป็นของสหรัฐ แล้วทำไมไปซื้อญี่ปุ่น
The Patriot short-range
ล่าสุดนะครับผม ทาง
radar
การสหรัฐ
lit
และญี่ปุ่นได้ออกแถลงแล้วนะครับผมกลาโหม ว่า
possible
สหรัฐได้ทำการสั่งซื้อระบบ เอ็ม ไอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ Patriot
intercept.
ของตัวเอง <laughs> ของตัวเองนะครับผม ของตัวเองจากญี่ปุ่น โดยสหรัฐให้เหตุผลว่าเป็นการขยายกิจการกลาโหม การส่งออกอาวุธต่างๆของญี่ปุ่นให้ได้ balance นะครับผม จะได้ไม่ต้องขาดดุล เพราะแพทริออตของสหรัฐเนี่ยได้ส่งไปให้ยูเครนหลายเยอะ เยอะหลายจำนวนเลยทีเดียว ก็ทำให้คลังของสหรัฐขาดนะครับผม ขาดของไป ก็เลยไม่ผลิตเองนะครับผม ให้บริษัทผลิต ที่ผลิตแพทริออตในญี่ปุ่น ผลิตมาส่งให้สหรัฐแทนนะครับผม เพื่อเป็นการขยายกิจการต่างๆ ให้ญี่ปุ่นไม่ขาดดุลในการขายอาวุธต่างๆนะครับผม ระบบในระบบเขาบอกว่าเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ระบบนะครับผมว่าญี่ปุ่นส่งให้เท่าไหร่ แต่แอดพอทราบมาว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบ ระบบนะครับผม ห้าสิบ ระบบ อย่างน้อยนะผม อย่างน้อยนะ ห้าสิบ ระบบพร้อมลูกขีปนาวุธต่างๆ แพทริออตนี่มี สาม เวอร์ชันนะครับผม มี สาม ตัวเลยทีเดียว จะมีหลายรูปแบบและราคาก็แตกต่างกันไปนะผม ของสหรัฐเนี่ยเขาใช้ตัวท็อปนะครับผม ตัวท็อป อ่า เรดาร์จะได้ไปได้ไกล แล้วก็เป็นโมดูลนะครับผม เป็น modular ในการเคลื่อนย้ายได้ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแบบ fix นะครับผม fix เอาไปตั้งกับที่ อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นลากจูงนะครับผม ลากจูงเอา แต่ของสหรัฐเนี่ยจะมีตัวลากจูงกับตัวติดกับรถนะครับผม ราคาก็แตกต่างกันไป ตัวถูกสุดก็จะเป็นตัวลากจูงนะครับผม อืม เพราะมันไม่ได้ใช้ระบบอะไรเยอะ แต่มันจะสิ้นเปลืองรถลากจูงเยอะนะครับผม หนึ่งระบบก็แล้วแต่นะผม อาจจะมีหนึ่งแท่นยิง หนึ่งรถเรดาร์ หนึ่งรถบัญชาการ แล้วแต่บางรุ่นก็หนึ่งรถบัญชาการ หนึ่งเรดาร์ สามแท่นยิง แล้วแต่นะครับผม เหมือนบารักนะครับผม คล้ายๆกันนะครับผม ก็การส่งออกครั้งนี้ก็จะทำให้ญี่ปุ่นมีเงินเข้าประเทศอีกเยอะเลยนะครับผม อืม บางคนก็งงนะครับผม แต่การที่งงเนี่ยคือไม่ต้องงงมากครับ คือสหรัฐให้ญี่ปุ่นผลิตเพื่อจะได้มีเงินเข้าประเทศ และอีกอย่างคือจะได้พัฒนาระบบอาวุธไปพร้อมๆกับสหรัฐด้วยนะครับผม แต่ แต่นะครับ แต่ แต่ห้ามขายให้ประเทศที่สามนะครับผม อืม ร่วมมือกันสองประเทศขายได้สหรัฐขายญี่ปุ่น ญี่ปุ่นขายให้สหรัฐนะครับผม แต่ญี่ปุ่นไม่สามารถขายให้ประเทศที่สามได้นะครับผม ไม่สามารถขายได้เลย เหมือน เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม นะครับผม ขายให้ประเทศอื่นไม่ได้ เจ๊ง